ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับการใช้งานตัวเครื่องนะครับ Digital Force Gauge นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น HF ห้าสิบ นะครับจะมีในในกล่องนะครับในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับตัวนะครับมาเปิดกล่องขึ้นมานะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับมีตัวอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับและมีตัวสาย อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวใช้สำหรับต่อนะครับต่อกับตัวเครื่องนะครับสำหรับสำหรับการวัดนะครับเป็นพวกแรงกดแรงดึงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวใบ cer ตัวนี้มาจากโรงงานนะครับแล้วก็จะมี user manual นะครับคู่มือการใช้งานมาให้ด้วยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับการใช้งานนะครับก็ตัวเครื่องออกมานะครับด้านข้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ด้านข้างนะครับมีช่องชาร์จอยู่นะครับก็จะมีส่วนของปุ่มกดนะครับปุ่มกดต่างๆนะครับมีหน้าจอนะครับมีในส่วนของตัววัดนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของปลายนะครับเราก็เลือกใช้นะครับเลือกใช้ในส่วนของตัวตัวนี้นะครับว่าจะใช้ตัวไหนนะครับถ้าเป็นตัวขอเป็นพวกแรงดึงพวกนี้นะครับตัวนี้จะเป็นพวกแรงกดนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราใช้งานหรือว่าเราจะต่อตัวนี้เพิ่มเติมก็ได้นะครับแบบนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็มันจะมีตัวน็อตนะครับไว้สำหรับต่อกับแท่นนะครับแท่นดึงนะครับสำหรับกดหรือแรงดึงนะครับอันนั้นต้องสั่งเป็นออปชันเสริมนะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับกดปุ่ม on นะครับตัวเครื่องก็จะโชว์ขึ้นมานะครับห้าสิบ นิวตันนะครับแล้วก็โชว์สถานะแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมาเป็นที่ ศูนย์จุดศูนย์ ให้นะครับมาตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการวัดแรงกดนะครับเราก็กดลงไปเลยนะครับก็จะมีตัวเลขขึ้นนะครับถ้าเราจะวัดแรงสูงสุดก็มาที่พีคนะครับกดพีคนะครับแล้วเราก็กดนะครับถ้าสูงสุดนะครับก็จะคาค่าพีคไว้นะครับถ้าเราจะวัดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็กด zero นะครับแล้วก็ นะครับ แรงดึงก็เหมือนกันนะครับถ้าเราดึง มันก็จะคาไว้คาค่าไว้ที่หน้าจอถ้าเราจะวัดครั้งต่อไปแล้วก็กด zero นะครับ ในส่วนของการ Memory นะครับตัวนี้มันสามารถเซฟค่าได้นะครับ เราก็มาที่ peak เหมือนเดิม นะครับ กด peak นะครับ วัดค่าสมมติเราวัดค่าเรียบร้อยแล้วเรากด save มันก็จะเป็นศูนย์ให้นะครับเด้งเป็นศูนย์อัตโนมัติ ทีนี้นะครับ peak ก็คือค่าสูงสุดกด save ไปเป็นศูนย์นะครับ กด save นะครับ มันก็จะเป็นศูนย์ให้นะครับ ถ้าเราจะดูค่าที่เรา บันทึกไว้นะครับมันจะมีคำว่าเช็คอยู่แล้วกดเช็ค มันก็จะมีค่าขึ้นมาสถานะเมมจะกระพริบนะครับเราก็ใช้ปุ่มลูกศร เลื่อนค่าที่สองค่าที่สาม เราเมมไว้สามค่าก็จะเลื่อนเป็นวนนะครับ ถ้าเราต้องการลบนะครับต้องการลบนะครับเราก็ กด zero ปุ่ม zero ค้างไว้ประมาณห้าวิ มันจะเด้งสถานะเมมก็จะหยุดกระพริบนะคือการลบข้อมูลที่เราบันทึกไว้อะเรามากดตัวเช็คอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะไม่มีค่าที่เราบันทึกไว้ นะครับ ในส่วน peak มันจะมีสองอย่างก็คือ peak ก็คือเรากด อ่ามันจะมีคำว่า peak ขึ้นมานะครับก็คือตัวนี้เราวัดมันจะโชว์ค่าสูงสุดแล้วเราก็กด zero นะครับหรือเราจะ save ก็ได้ แต่อีกอันนึงจะเป็น auto peak นะครับ ก็คือเราวัด มาโชว์ค่าสูงสุดเหมือนกันแต่มันจะเด้งไปที่ศูนย์ให้อัตโนมัติแล้วมันก็จะ save ให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือมัน memory ไว้แล้วนะครับ
อย่างร้อนอะห้องเนี้ย
ครับอันนี้ก็ มันจะเด้งเป็นศูนย์ให้ นะครับ นะครับถ้าเป็นเป็น auto peak นะครับเหมือนเดิมถ้าเราจะดูค่าที่เราบันทึกไว้นะครับ แล้วกดเช็ค แล้วก็เลื่อนนะครับ ใช้ปุ่มลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลง นะครับ ดูค่าที่เราบันทึกไว้ถ้าจะลบก็เหมือนเดิมนะครับกด zero ค้างไว้ห้าวิ มันจะเด้งออกมาให้นะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนหน่วยนะครับมันก็จะมีคำว่า unit นะครับ มันจะมีเป็นนิวตันเป็นกิโลนะครับเป็นปอนด์นะครับแล้วมันก็จะวนลูปมา ก็ขึ้นอยู่กับเราใช้งานว่าเราจะใช้หน่วยไหน นะครับ ในส่วนของคำว่า rotate นะครับ rotate คือการหมุนหน้าจอนั่นเองนะครับ นะครับ หน้าจอนะครับ นะครับในส่วนของการเซตค่านะครับตัวนี้ ก็ ไม่แนะนำให้เข้าไปเซตพารามิเตอร์ด้านในนะครับให้มันเป็น default มาจากโรงงาน นะครับถ้าจะเข้าไปเซตเข้าเข้าไปเซตได้เหมือนกันนะครับก็ดูตาม user manual นะครับมันจะมีพารามิเตอร์บอกอยู่ นะครับว่า มีค่าอะไรบ้างนะครับนี่จะเป็นฟังก์ชันของการ setting นะครับแต่ไม่แนะนำให้เข้าไปเซตนะครับจะเป็นพวกแรง G อะไรพวกนี้นะครับ หลังจากใช้งานนะครับหลังจากใช้งานเสร็จก็ ปิดเครื่องกดปุ่ม off ตัวเครื่องก็จะดับ นะครับสำหรับการใช้งานของตัว HF ห้าสิบ นะครับเบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ